พญาราชสีห์เป็นเจ้าป่า เวลาหากินนี่ก็จะส่งเสียงคำราม แล้วก็ กระโจนโลดแล่นออกไปสู่ป่า เวลาระหว่างจับกวางตัวใหญ่กับกระต่ายตัวเล็ก ก็จะใช้กำลังเสมอเสมอกัน เวลาคำรามทีไรสัตว์ป่าทั้งหลายก็แตกตื่นวิ่งหนีกระจัดกระเจิง ก็จะเลือกตัวที่เหมาะ แล้วก็นำมาเป็นอาหาร จะไม่กินซากศพที่เน่าเปื่อย จะกินเฉพาะสัตว์สดๆเท่านั้น พระราชสีห์ทำอยู่อย่างนี้เป็นประจำ พญาราชสีห์ก็อยู่อย่างนั้นมาอย่างผาสุกในถ้ำ วันหนึ่งเจ้าจิ้งจอกก็มาหา ประจบประแจง ว่าจะคอยดูแลรับใช้ อาศัยกินเรียนจากราชสีห์ก็ให้อยู่ด้วยความเอื้อเฟื้อ วันหนึ่งเจ้าจิ้งจอกคิดอยากจะเป็นใหญ่ ก็เลียนแบบ พญาราชสีห์คือเวลาราชสีห์เขาออกไปนี่ก็ ส่งเสียงคำราม และพุ่งพรวดไปจับกระทิงมากินได้สบายๆ จิ้งจอกก็จะเลียนแบบมั่ง เห็นแล้วมันทำไม่ยาก เสร็จแล้วก็ส่งเสียงคำราม แต่มันไม่เป็นเสียงที่น่ากลัว เสียงจิ้งจอกมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่โยม กระโจนเข้าไปสู่ จับช้างป่า เมื่อช้างป่าเห็นจิ้งจอกเข้ามาก็ ใช้งวงตวัดตีนเหยียบเละตุ้มเป๊ะอยู่ตรงนั้นเอง บุคคลบางคนก็เกิดในโลกนี้ ไม่รู้จักตน ไม่รู้จักประมาณ ไม่รู้จักกำลังของตน บางทีก็ยกตนเทียมท่าน นะบางทีก็คิดที่จะ ยกตนเทียบกับคนนู้นเทียบกับคนนี้ ทั้งที่ตนเองสติปัญญา กำลังและความสามารถมีไม่เพียงพอ แต่อยากจะทำอย่างเขา แต่ปัญญาตนเองไม่มี อาศัยคำพูดเสียงคูคม เสร็จแล้วประสบกับความพินาศ ดุจดังเดียวกับจิ้งจอก โยมว่าจิ้งจอกว่า จะมีกำลังทำอย่าง ราชสีห์ได้หรือไม่ เราคือใคร เราจะทำอย่างคนนู้นคนนั้นคนนี้ เขาไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เราต้องรู้จักสงบเจียมตนว่าเราเป็นคนประมาณนี้ ความสามารถเราแค่นี้สติกำลังเราแค่นี้ เงินเดือนเราแค่นี้ ความรู้เราแค่นี้ เราก็ต้องรู้จักสงบเจียมตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปสู่ในตระกูลอื่น